ดูดูขอบแบบอื้อหือชันมากเลยค่ะ ชัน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 มากเลยค่ะ ดูน้ำสิคะ ดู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  ดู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  โอ้โห เหมือนกันค่ะทั้งสองด้านนะคะ ทั้งสองด้านเหมือนกัน คือมีน้ำล้อมรอบทั้งสองด้านค่ะ อันนี้จะเป็นประทุมนอกนะคะ ข้างในก็ ข้างในก็ ปทุมในค่ะ นี่ปทุมนอกค่ะ โอ้ เป็น พื้นที่ที่สวยมากเลยนะคะ หลวงพี่ท่านเก่งมากเลยนะคะ ในการบริหารจัดการ สามสิบปีแล้วมั้งคะ ที่ท่านมาปักหลักอยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้ค่ะ เนี่ยข้างหลังเนี่ย ที่วัดที่วัดที่สร้างป่าช้าเก่านะคะ ป่าช้าเก่า ตอนนี้เป็นวัดกำลังจะเป็นวัดอะค่ะ ตอนนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นวัดภายในปีสองปีนี้ค่ะ ได้รับอนุมัติแล้ว